สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย แต่ก่อนที่จะรับฟังเนื้อหาในคลิปนี้สำหรับท่านผู้ฟังที่รู้สึกว่ามีอาการปวดเมื่อยออฟฟิศซินโดรม แอดขอแนะนำตัวช่วยสมุนไพรน้ำมันฟางเซียนที่เพียงแค่ฉีดพ่นโดยไม่ต้องนวดก็สามารถบรรเทาอาการได้แล้วครับ เพื่อที่ระหว่างฟังจะได้สบายเนื้อสบายตัวและทำให้มีความสุขมากขึ้นในการฟัง เราไปฟังเนื้อหาในคลิปกันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องยัยตัวร้ายข้ามมิติ ช่อง Mass Fiction ตอนที่ สองร้อยสิบหก ชุดคลุมท้อง มาเหมยเหมยอย่าโดนน้ำร้อนลวกป้าจะสอนคุณ น้ำเสียงของเซี่ยฟางอ่อนโยนมากและเธอไม่ได้ดูถูกเฉียวเหมยเลย เธอค่อยๆสอนเฉียวเหมยถึงวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆและนำผ้าเช็ดตัวและแปรงสีฟันใหม่มาให้รวมถึงชุดชั้นในที่ใส่สบายที่เพิ่งซื้อมาใหม่ เซี่ยฟางจับชุดชั้นในในขณะที่เธอมองเฉียวเหมยขึ้นและลง ป้าซื้อไซส์เล็กไปหรือเปล่า บางทีคุณจะใส่มันในตอนนี้ไปก่อนป้าไปซื้ออันใหม่มาให้อีกสักอันได้ มันอยู่ใกล้ๆ เซี่ยฟางกล่าว เฉียวเหมยมองไปที่หน้าอกของเธอและคิดว่ามันดูใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อยอาจเป็นเพราะการตั้งครรภ์ ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกค่ะป้าฉันเอาเสื้อผ้าใหม่มาเยอะเลย เฉียวเหมยกล่าวขณะที่เธอรั้งเซี่ยฟางไว้ เธอกลัวว่าถ้าเธอพูดช้าเกินไปเซี่ยฟางจะออกไปซื้อเสื้อผ้ามาเพิ่มอีกกองหนึ่ง เฉียวเหมยกลับไปที่ห้องและเปิดกระเป๋าเป้ของเธอเธอหยิบเสื้อผ้าออกมาจนหมดและใส่กางเกงในไว้ที่กองด้านล่าง เซี่ยฟางหยิบชุดสีฟ้าอ่อนที่เฉียวเหมียวทำขึ้นมาอย่างไม่ตั้งใจและคลี่มันออกชุดนี้ไม่มีอะไรพิเศษจริงๆมันเป็นเพียงชุดตัดเย็บที่เรียบง่ายที่มีวงกลมลายดอกไม้สีขาวปักอยู่ด้านข้างชายชุด เซี่ยฟางไม่เคยเห็นการออกแบบแบบนี้มาก่อนและพบว่ามันแปลกใหม่ เหมยเหมยนี่เป็นการออกแบบยอดนิยมจากที่ที่คุณมาหรือเปล่าเซี่ยฟางถามด้วยความสงสัย ไม่ใช่ค่ะคุณป้าฉันทำเองมันเป็นชุดคลุมท้องเฉียวเหมยตอบอย่างใจเย็น ชุดคลุมท้องเซี่ยฟางมองไปที่ชุดผ้าฝ้ายบริสุทธิ์ที่เธอถืออยู่ในมือยิ่งดูก็ยิ่งชอบเธอไม่ได้คาดหวังว่าเฉียวเหมยจะเก่งพอที่จะเย็บเสื้อผ้าให้ตัวเองได้ เซี่ยฟางมองไปที่เฉียวเหมยด้วยสายตาที่เสน่หามากยิ่งขึ้น เสื้อผ้าที่เธอซื้อมามีฝีมือดีเยี่ยมและทำจากผ้าหลายประเภทพวกมันสวยงามและทนทานและสไตล์ก็หลากหลาย ในฐานะแพทย์เธอรู้ดีว่าผ้าฝ้ายแท้ดีที่สุดสำหรับสตรีมีครรภ์อย่างไรก็ตามเธอกลัวว่าเฉียวเหมยจะเข้าใจผิดในความตั้งใจของเธอ ดังนั้นเธอจึงซื้อของที่แพงที่สุดและดีที่สุด เฉียวเหมยเฝ้าดูเซี่ยฟางลูบไล้ชุดด้วยความรักราวกับว่าเธอทนไม่ได้ที่จะแยกจากมัน แม้ว่าเซี่ยฟางจะไม่ได้พูดอะไรแต่ดวงตาของเธอก็เผยให้เห็นถึงความรักของเธอ ในใจของเธอเฉียวเหมยแอบวางแผนที่จะทำชุดสวยๆให้เซี่ยฟางเพื่อที่เธอจะได้ใส่ชุดสวยๆเฉียวเหมยหยิบอุปกรณ์อาบน้ำและเสื้อผ้าชุดใหม่ของเธอแล้วไปอาบน้ำเธออาบน้ำเสร็จอย่างรวดเร็วและออกมาพร้อมเปลี่ยนชุดใหม่ ผมของเธอถักเปียเรียบร้อยและเธอผูกโบริบบิ้นสีขาวที่ปลายผมเธอสวมชุดคลุมท้องสีฟ้าอ่อนดูสดชื่นและมีเอกลักษณ์ การแต่งตัวของเธอดูสวยงามดูไม่เหมือนสาวชนบทเลยผู้คนจะเชื่อถ้าพวกเขาบอกว่าเธอมาจากครอบครัวที่ร่ำรวย ไม่น่าแปลกใจที่เซี่ยเจ๋อของพวกเขาแต่งงานเงียบๆโดยไม่บอกใครแถมยังมีลูกแล้วด้วย นี่เป็นอีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเซี่ยเจ๋อแต่งงานกับเฉียวเหมยเพราะเขาถูกครอบงำด้วยความปรารถนาของเขาที่มีต่อเธอ มีเพียงเฉียวเฉียงและทั้งคู่เท่านั้นที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น มากินข้าวกันเถอะเหมยเหมยป้าทำอาหารไม่เก่งดังนั้นแค่ลงมือทำมันเซี่ยฟางกล่าวอย่างเขินอาย มีอาหารทั้งหมดสิบสองรายการมีทั้งปลาเนื้อและอาหารทะเลราวกับว่าพวกเขากำลังเฉลิมฉลองเทศกาลเฉียวเหมยคิดว่าถ้าสิ่งนี้ยังไม่ดีพอ เธอก็ไม่รู้วิธีนิยามความดีอีกต่อไป เฉียวเหมยนั่งลงอย่างเขินอายและรีบไปล้างจานเมื่อทานเสร็จแล้ว เซี่ยฟางไม่ได้พยายามที่จะหยุดเธอมันเป็นวันทำงานและเธอควรจะทำงานแต่เธอได้หยุดงานหนึ่งวันสำหรับเฉียวเหมยอย่างไรก็ตามโรงพยาบาลเพิ่งโทรหาเธอเพื่อขอให้เธอกลับไปในกรณีฉุกเฉิน ดังนั้นเธอจึงไม่มีทางเลือก เหมยเหมยป้าต้องไปโรงพยาบาลมีคนไข้ที่ป้าต้องไปดูคุณต้องจำไว้ว่าอย่าเปิดประตูไม่ว่าใครจะผ่านมาก็ตามเราทุกคนต่างมีกุญแจคนละชุดเป็นของตัวเองเซี่ยฟางกล่าวขณะที่เธอเก็บข้าวของ เฉียวเหมยพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง นอกจากนี้บนชั้นวางของข้างประตูมีพวงกุญแจที่มีตุ๊กตาลูกแกะติดอยู่ด้วยนั่นคือกุญแจของคุณรอป้ากลับมาแล้วป้าจะพาคุณไปดูรอบๆไม่อย่างนั้นป้าเกรงว่าคุณจะหลงทางนอกจากนี้อย่าใช้สิ่งที่อันตรายเช่นมีดหรืออื่นๆเซี่ยฟางพร่ำบอกเฉียวเหมยขณะที่เธอรีบเก็บข้าวของ เฉียวเหมยมองไปที่เซี่ยฟางและอดไม่ได้ที่จะยิ้มเธอเคยคิดว่าเซี่ยฟางจะเป็นคนเข้มงวดเหมือนเซี่ยเจ๋อและไม่คิดว่าเธอจะมีอารมณ์ดีเช่นนี้ เมื่อเซี่ยฟางไม่ได้ยินเฉียวเหมยตอบเธอเงยหน้าขึ้นและถามว่าเหมยเหมยคุณจำทุกสิ่งที่ป้าพูดได้ไหม เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นและเห็นรอยยิ้มที่สดใสของเฉียวเหมยเซี่ยฟางก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มตอบเช่นกัน ป้าหวังว่าคุณจะจำทุกอย่างได้อย่าลืมป้าต้องไปจริงๆแล้วก่อนที่จะสายเกินไปเซี่ยฟางใส่รองเท้าแล้วออกไป ค่ะป้าไปทำงานเถอะเฉียวเหมยโบกมือลาและกลับไปที่ห้องเพื่อแกะสัมภาระของเธอ ช่อง Mass Fiction ตอนที่สองร้อยสิบเจ็ดมาถึงประตู หลังจากส่งเซี่ยฟางออกไปแล้วเฉียวเหมยก็กลับไปที่ห้องครัวและฮัมเพลงขณะที่เธอล้างถ้วยชามและช้อนส้อมเนื่องจากที่บ้านมีเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำจึงอุ่นและไม่เย็นเลย ในอดีตหมู่บ้านไม่มีอุปกรณ์ขั้นสูงเช่นนี้เธอเดาว่าเฉียวเฉียงปู่ของเธอคงไม่เคยเห็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้มาก่อนแม้แต่ในตัวเมืองก็มีไม่กี่ครอบครัวที่สามารถจ่ายได้ สิ่งที่เธอทำเมื่อกลับมาที่บ้านคือต้มน้ำในหม้อใบใหญ่แล้วใช้น้ำเย็นในบ่อผสมเพื่อทำให้อุณหภูมิของน้ำพอดีน้ำในบ่อน้ำเย็นแม้ในฤดูร้อนเฉียวเหมยไม่ชอบใจที่ไม่สามารถหาน้ำอุ่นได้ท้ายที่สุดไม่ว่าหม้อปรุงอาหารใบใหญ่จะถูกขัดล้างอย่างดีเพียงใดระหว่างการล้างก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะไม่มีน้ำมันหลงเหลืออยู่เลย จากสถานการณ์นี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีน้ำมันอยู่ในน้ำอาบของเธอเสมอแม้ว่ามันจะเป็นเพียงชั้นบางๆและไม่มากก็ตาม เมื่อมีโอกาสฉันจะคิดหาวิธีนำกลับไปและขอให้ปู่ติดตั้งให้ฉันจะปล่อยของดีแบบนี้ไปไม่ได้เฉียวเหมยยังคงคิดถึงวิธีการต่อท่อในหมู่บ้านเมื่อเธอได้ยินเสียงคนทุบประตู เฉียวเหมยยืนอยู่ที่ประตูห้องครัวและมองออกไปก่อนที่จะหยุดตัวเอง ก่อนที่เซี่ยฟางจะจากไป เธอได้บอกเฉียวเหมยว่าอย่าเปิดประตูให้ใครนอกจากนี้ถ้าผู้มาเยี่ยมต้องการหาป้าจริงๆผู้มาเยี่ยมจะออกไปหาเธอที่โรงพยาบาลถ้าไม่มีใครอยู่ที่บ้านและจะไม่เคาะนานเกินไป โดยไม่คาดคิดคนคนนี้ไม่เพียงแต่เคาะประตูต่อไปเท่านั้นแต่เสียงเคาะกลับแรงขึ้นราวกับว่าคนคนนั้นจะทุบประตูเป็นรูถ้าไม่เปิด เฉียวเหมยขมวดคิ้วเล็กน้อยและเช็ดมือให้สะอาดก่อนจะเปิดประตู ทันทีที่เธอเปิดประตูเธอเห็นผู้หญิงท่าทางดุดันที่ดูแก่กว่าเล็กน้อยผิวไม่ค่อยดีนักเธอยังมีรอยคล้ำใต้ตาที่รุนแรงมากและเธอค่อนข้างผอม เธอเป็นใครแล้วคุณป้าเซี่ยฟางอยู่ไหนผู้หญิงคนนั้นพูดอย่างเหยียดหยาม เธอออกไปข้างนอกถ้าคุณมาเธอพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่เฉียวเหมยปฏิเสธผู้หญิงคนนั้นทันทีที่เธอได้ยินหล่อนถามหาเซี่ยฟางเธอกำลังจะปิดประตูเมื่อผู้หญิงคนนั้นหยุดเธอ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อตาหาคุณป้าเซี่ยฟางไปบอกให้นางบ้านนอกนั่นออกมาผู้หญิงคนนั้นพูด บ้านนอก เธอพูดถึงฉันไหม เฉียวเหมยยิ้มและพูดว่าบางทีฉันอาจจะเป็นคนบ้านนอกที่คุณกำลังมองหา ผู้หญิงคนนั้นมองไปที่เฉียวเหมยด้วยความไม่เชื่อตามที่แม่ของเธอบอกคนที่มานั้นเป็นบ้านนอกที่ยากจนคนตรงหน้าเธอดูไม่เหมือนผู้หญิงที่ทำนาในชนบท คุณต้องเป็นเฉียนเอ๋อเฉียวเหมยเดา เธอรู้เรื่องของฉันเฉียนเอ๋อมองไปที่เฉียวเหมยและถาม ใช่เฉียวเหมยพยักหน้าหลังจากได้ยินเรื่องราวทั้งหมดจากเซี่ยฟางเธอรู้สึกราวกับว่าเธอรู้เรื่องเฉียนเอ๋อดีพอ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือเฉียนเอ๋อเข้าใจผิดว่าเฉียวเหมยหมายถึงอะไรและคิดว่าเซี่ยเจ๋อบอกเฉียวเหมยว่าเธอเป็นคู่หมั้นของเซี่ยเจ๋อ เธอรู้จักฉันแต่เธอยังแต่งงานกับเซี่ยเจ๋อหน้าด้านจู่ๆเฉียนเอ๋อก็หงุดหงิด เฉียวเหมยมีสีหน้างุนงงเธอพบว่าตัวเองไม่เข้าใจสิ่งที่เฉียนเอ๋อพูด เพื่อนบ้านรอบข้างออกมาดูว่าใครก่อความวุ่นวายเมื่อพวกเขาเห็นว่าเป็นเฉียนเอ๋อพวกเขาส่วนใหญ่มาช่วยเฉียวเหมยในขณะที่บางคนยังคงเฝ้ามองจากด้านข้าง ภรรยาของเซี่ยเจ๋ออย่าไปสนใจผู้หญิงบ้าๆคนนี้และรีบกลับเข้าไปในบ้านเพื่อนบ้านหญิงสูงอายุในฝูงชนกล่าว ถุย ป้าเรียกใครว่าภรรยาของเซี่ยเจ๋อ ฉันเป็นแฟนของเซี่ยเจ๋อเฉียนเอ๋อตะโกนเสียงดังเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เฉียวเหมยมองผู้หญิงตรงหน้าเธอที่เข้ามาสร้างปัญหาอย่างช่วยไม่ได้เนื่องจากเธอไม่สามารถสอนบทเรียนให้ผู้หญิงคนนี้ได้เธอกำหมัดแน่นด้วยความโกรธและกล่าวโทษเซี่ยเจ๋อว่าทำให้เกิดเรื่องทั้งหมด นี่รัก เธอ เธอต้องใช้กลวิธีบางอย่างเพื่อให้เซี่ยเจ๋อแต่งงานกับเธอละสิ เธอชื่ออะไร ครอบครัวเธอมีกี่คน ใครอนุญาตให้เธอแต่งงานกับเซี่ยเจ๋อ เฉียนเอ๋อถามคำถามมากมายราวกับว่าเธอกำลังตรวจสอบบรรพบุรุษของเฉียวเหมยทั้งหมด ฉันชื่อเฉียวเหมยสำหรับคำถามอื่นๆของคุณคุณสามารถค้นหาได้ด้วยตัวเองเนื่องจากคุณมีความสามารถมาก เฉียวเหมยกลอกตาและไม่ใส่ใจ เฉียนเอ๋อกระทืบเท้าด้วยความโกรธแล้วเฉียวเหมยก็ถามว่า คุณเป็นใคร ชื่อของคุณคืออะไร คุณเป็นประธานสภาสมาคมแม่บ้านในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เหรอ ฮ่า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 เพื่อนบ้านที่เฝ้าดูความโกลาหลหัวเราะออกมา สำหรับผู้หญิงที่จะเป็นประธานสภาสมาคมแม่บ้านในอพาร์ตเมนต์ของเธอเธอต้องมีครอบครัวที่มีความสุขต้องให้กำเนิดและเลี้ยงดูลูกรวมถึงต้องแต่งงานด้วยไม่ใช่ตำแหน่งที่ใครจะมาแทนที่ได้ เธอ ฉันเป็นคู่หมั้นของเซี่ยเจ๋อ เธอขโมยคนของฉันเฉียนเอ๋อชี้ไปที่เฉียวเหมยแล้วพูด เพื่อนบ้านที่ยืนอยู่รอบๆไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ช่อง Mass Fiction ตอนที่สองร้อยสิบแปด ตำหนิเฉียนเอ๋อ เธอเป็นคู่หมั้นของเซี่ยเจ๋อตั้งแต่เมื่อไหร่ และยังอาย เธอเคยแต่งงานมาก่อนแต่เธอยังต้องการยุ่งเข้ามาจุ้นจ้านความสุขของการแต่งงานของคนอื่น ถูกต้องเธอหย่าร้างและยังต้องการสร้างความรำคาญให้กับครอบครัวของเซี่ยเจ๋อหน้าด้าน ตอนนั้นเธอชอบเซี่ยเจ๋อมากแต่สุดท้ายเธอก็ยังไปคบกับมาซาน ตอนนี้เขาไม่ต้องการเธอแล้วเธอเลยกลับมาหาเซี่ยเจ๋ออีกครั้งหลังจากถูกทิ้ง หลังจากที่เฉียวเหมยฟังเพื่อนบ้านรอบตัวเธอพูด เธอก็เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดได้ชัดเจนยิ่งขึ้นชายที่หย่ากับเฉียนเอ๋อจึงถูกเรียกว่ามาซาน ดูด้วยว่าภรรยาของเซี่ยเจ๋อนั้นสวยงามเพียงใดแล้วดูตัวเองสิ โอ้นี่คือภรรยาของเซี่ยเจ๋อจากชนบทเธอสวยมาก ถูกต้องไม่น่าแปลกใจที่เซี่ยเจ๋อแต่งงานโดยไม่บอกใครถ้าเป็นฉันฉันก็จะกอดคนที่สวยมากๆแน่นๆเหมือนกัน ช่างน่าเสียดายภรรยาของเซี่ยเจ๋อถ้าคุณมีน้องสาวโปรดแนะนำเธอให้รู้จักกับลูกชายของฉันทีนะ ฮ่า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 ทำไมคุณเอาแต่คิดถึงครอบครัวตัวเอง เพื่อนบ้านเริ่มยกย่องว่าเฉียวเหมยเป็นคนสวยและถึงกับอยากจะขอน้องสาวของเฉียวเหมยแต่งงานด้วยพวกเขาคิดว่าเฉียวเหมยสวยมากญาติผู้หญิงของเธอก็ต้องสวยเหมือนกันหมด ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าพวกเขาจะดูถูกภูมิหลังของเฉียวเหมยว่าเป็นคนมาจากชนบทแต่เธอก็ได้แต่งงานกับตระกูลเซี่ยหากลูกชายของพวกเขาแต่งงานกับญาติของเฉียวเหมยพวกเขาจะถูกพิจารณาว่าเป็นญาติของตระกูลเซี่ยในอนาคต ในพวกเขาไม่มีใครอยากละทิ้งโอกาสที่จะมีทั้งมีลูกสะใภ้ที่สวยงามและมีความเกี่ยวข้องกับตระกูลเซี่ย ยิ่งเฉียนเอ๋อฟังมากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งอิจฉามากขึ้นเท่านั้นเฉียวเหมยมีอะไรดีถึงขนาดที่ทุกคนยกย่องเธอ เพื่อนบ้านมักจะไม่พูดถึงเฉียนเอ๋อมากนัก ท้ายที่สุด เธออาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกับพวกเขาตั้งแต่เธอยังเด็กและทุกคนเฝ้าดูเธอเติบโตขึ้นเมื่อเธอยังเด็กเธอมีความสามารถมากมายและรู้วิธีการเต้นและเล่นเปียโน ย้อนกลับไปในตอนนั้นหลายคนชื่นชมเฉียนเอ๋อและอยากจะเสนอการแต่งงานแบบคลุมถุงชนระหว่างเธอกับลูกชายของพวกเขา แล้วยังไงในตอนนี้เฉียนเอ๋อก็น่าสงสารมากเธอไม่เพียงแท้งเท่านั้นแต่เธอยังหย่าร้างอีกด้วยในอนาคตเธอจะไม่สามารถตั้งครรภ์ได้มันคงยากสำหรับเธอที่จะแต่งงานกับครอบครัวที่ดีในอนาคตและชื่อเสียงของเธอก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน เดิมทีเธอเป็นเด็กดีถ้าเจ้าหนีไม่ยืนกรานให้เฉียนเอ๋อแต่งงานมันก็จะไม่นำไปสู่สถานการณ์ปัจจุบัน เจ้าหนีไม่เพียงแต่ไม่ให้การศึกษาแก่ลูกของเธออย่างดีเท่านั้นแต่เธอยังปล่อยให้เฉียนเอ๋ออยู่ในจินตนาการของเธอเองและสูญเสียชีวิตที่มีต่อไป ตอนนี้เฉียนเอ๋อกำลังสร้างความรำคาญให้กับเซี่ยเจ๋อและครอบครัวของเขา คนพวกนี้เป็นคนประเภทที่แค้นฝังใจที่สุดเมื่อพวกเขาไม่ได้มีชีวิตที่ดีพวกเขาต้องการให้ผู้อื่นทนทุกข์ด้วย นางผู้หญิงปากมากมันเกี่ยวอะไรกับหล่อนจัดการเรื่องครอบครัวตัวเองเสร็จหรือยังมาปากยื่นปากยาวเรื่องคนอื่นถ้ายังทำตัวแบบนี้พวกแกทุกคนตายไปให้ตกนรกกันหมดเฉียนเอ๋อชี้ไปที่เพื่อนบ้านที่ยืนอยู่รอบๆและสาปแช่งพวกเขา ผู้คนไม่ต้องการได้ยินคำว่าตายในปัจจุบันตอนนี้ชีวิตดีและทุกคนเริ่มมีความสุขกับชีวิตในวัยชราเฉียนเอ๋อสาปแช่งให้พวกเขาตาย สิ่งนี้ทำให้ทุกคนไม่พอใจและเริ่มตำหนิเฉียนเอ๋อ ตบหล่อนเธอเชื่อในไสยศาสตร์จริงๆไปที่หน่วยของหล่อนแล้วรายงานหล่อน ใช่รายงานหล่อนเลย เธอขาดงานในเวลาทำการรายงานเธอและปลดเธอออก ไล่เธอออก เฉียนเอ๋อทนคำสบประมาทและการเฆี่ยนตีของทุกคนไม่ไหว จึงวิ่งลงไปชั้นล่างจนเกือบล้มระหว่างทาง เฉียวเหมยหยิบกุญแจที่เซี่ยฟางมอบให้เธอล็อกประตูและตามทุกคนลงไปข้างล่างอย่างไรก็ตามเธอยังคงตั้งครรภ์อยู่และมันปลอดภัยกว่าที่จะเดินตามหลังฝูงชน มิฉะนั้นมันง่ายสำหรับเฉียวเหมยที่จะได้รับบาดเจ็บระหว่างเกิดความวุ่นวาย ท้ายที่สุดทุกคนรู้สึกไม่พอใจเพราะว่าเฉียวเหมยในฐานะตัวเอกถ้าเธอปิดประตูและปล่อยให้ทุกคนยืนหยัดเพื่อเธอโดยไม่อยู่ตรงนั้นเพื่อนบ้านทั้งหมดจะผิดหวังอย่างขมขื่นในตัวเธอ เมื่อพวกเขามาถึงลานด้านนอกเจ้าหนีกำลังเดินทางกลับจากการซื้อของชำและเห็นเฉียนเอ๋อถูกไล่ออกมา เธอรีบโยนของชำของเธอทิ้งไปและเดินไปข้างหน้าเพื่อหยุดพวกเขา นี่นี่พวกหล่อนกำลังทำอะไรเจ้าหนีรีบวิ่งไปและชี้ไปที่ทุกคน ไม่มีใครกลัวเมื่อเห็นว่าเจ้าหนีมาพวกเขาจึงหยุดไล่เฉียนเอ๋อและไปหาเหตุกับเจ้าหนี ลูกสาวของเธอเชื่อผิดๆเราจะรายงานหล่อน ใช่ เธอยังใส่ร้ายครอบครัวของเซี่ยเจ๋อช่างไร้ยางอาย เธอโดดงานในเวลาทำการด้วยรายงานทุกอย่างเลย ทุกคนเริ่มเขียนรายการสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเฉียนเอ๋อทำผิดขณะที่เฉียวเหมยยืนฟังอยู่ด้านข้างในช่วงเวลาสั้นๆมีมากกว่าสิบรายการที่ต้องรายงานมากกว่าที่เธอจะนับได้ด้วยสองมือ ฉันไม่ได้พูดไร้สาระฉันเป็นแฟนของเซี่ยเจ๋อเฉียนเอ๋อตะโกน แอดรู้นะว่าฟังถึงตรงนี้แล้วแอดขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่กำลังจะกดไลค์และคอมเมนต์ในตอนนี้ถ้าไม่กดแอดคงจะหมดกำลังใจในการทำคลิปแน่ๆเลย ช่อง Mass Fiction ตอนที่สองร้อยสิบเก้าฉันมีหลักฐาน แกหลอกใครเอาหลักฐานออกมาเพื่อนบ้านหญิงชรามองไปที่เฉียนเอ๋ออย่างเย้ยหยัน เฉียนเอ๋อหยุดซ่อนตัวอยู่ข้างหลังเจ้าหนีและยืนอยู่หน้าเพื่อนบ้านหญิงสูงอายุแน่นอนฉันมีหลักฐาน เมื่อได้ยินว่าเฉียนเอ๋อมีหลักฐานยืนยันว่าเธอเป็นแฟนของเซี่ยเจ๋อเฉียวเหมยก็สนใจทันทีเธอเดินเข้ามาถามว่าคุณมีหลักฐานอะไรบอกเรามาสิ ฉันมีจดหมายรักที่เซี่ยเจ๋อเขียนถึงฉันในตอนนั้นเฉียนเอ๋อจ้องไปที่เฉียวเหมยแล้วพูด เฉียวเหมยมองเฉียนเอ๋อมองด้วยความไม่เชื่อ เซี่ยฟางได้กล่าวแล้วว่าเซี่ยเจ๋อบอกกับครอบครัวของเขาอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ชอบเฉียนเอ๋อเธอเชื่อเซี่ยฟาง นอกจากนี้เฉียนเอ๋อยุทธการมั่นหมายของเธอและถึงกับทำแท้งในช่วงเวลานั้นถ้าเซี่ยเจ๋อรู้เรื่องนี้เขาจะไม่ทำตัวเฉยเมยหากเขามีความรู้สึกใดๆต่อเธอ นอกจากนี้เมื่อเขารู้ว่าเฉียนเอ๋อกำลังจะแต่งงานเขาจะกลับมาต่อสู้เพื่อแย่งชิงเธอเขาทนเห็นเฉียนเอ๋อทนทุกข์ทรมานเช่นนี้ไม่ได้แน่ จะบอกว่าเซี่ยเจ๋อชอบเฉียนเอ๋อเฉียวเหมยไม่เชื่ออย่างนั้นจริงๆงั้นก็เอามันมาให้ฉันดูสิว่าเขียนโดยเซี่ยเจ๋อหรือเปล่าเฉียวเหมยกล่าว เฉียนเอ๋อตื่นตระหนกเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าหญิงสาวในหมู่บ้านนี้ไม่ได้กลัวการข่มขู่ของเธอเฉียนเอ๋อทำหน้าตาเย้ยแล้วพูดข่มว่าเธอมันก็แค่คนบ้านนอกจากชนบท เธออ่านออกเหรอ คุณรู้ได้อย่างไรว่าฉันอ่านไม่ออกแม้ว่าฉันจะอ่านไม่ออกจริงๆก็ใช่ว่าคนเหล่านี้ทั้งหมดจะอ่านไม่ออกนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณมีก็เอามาให้เราดูสิเฉียวเหมยพูดจากนั้นเธอก็ยิ้มและมองไปที่เพื่อนบ้านรอบๆตัวเธอ ถูกต้องถูกต้องพวกเราทุกคนอ่านออกได้เอามันออกมาเพื่อนบ้านตะโกนก้อง อย่าบอกฉันนะว่าทั้งหมดอยู่ในความฝันของคุณจดหมายรักฉบับนี้ตราตรึงอยู่ในใจคุณจนไม่อาจลบมันออกไปได้เฉียวเหมยมองไปที่เฉียนเอ๋ออย่างเย้ยหยัน ฮ่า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 เพื่อนบ้านที่ยืนอยู่รอบๆก็หัวเราะออกมา แกเฉียนเอ๋อชี้ไปที่เฉียวเหมยและไม่สามารถพูดอะไรได้เธอโกรธจนหน้าแดง เฉียนเอ๋อไม่คาดคิดว่าภรรยาใหม่ของเซี่ยเจ๋อจะพูดจาเฉียบแหลมจนเธอทำให้คนสำลักตายได้ด้วยคำพูดของเธอ นอกจากนี้เธอยังไม่เอะอะโวยวายอีกด้วย เธอทำให้ผู้คนพูดไม่ออกด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำเฉียนเอ๋อรู้สึกเครียดจึงพูดอย่างกระวนกระวายว่าจดหมายรักอยู่ในบ้านของฉันมันมีค่ามากสำหรับฉันฉันจะพกมันไปทุกที่ที่ฉันไปได้อย่างไร แล้วบ้านของคุณอยู่ในบริเวณนี้ไหมมันอยู่ไกลไหมเฉียวเหมยมองไปที่เฉียนเอ๋อและถาม ครู่หนึ่งเฉียนเอ๋อไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรเมื่อเห็นว่าเฉียนเอ๋อไม่ได้พูดอะไรเป็นเวลานานเฉียวเหมยจึงมองไปที่เพื่อนบ้านข้างๆเธอ มันอยู่ในบริเวณนี้ตึกนั่นเพื่อนบ้านหญิงสูงอายุถึงกับชี้ให้เฉียวเหมยดู ใช่แล้วมันอยู่บนชั้นสามการเดินทางไปกลับจะใช้เวลาเพียงห้านาทีเท่านั้นมีคนตะโกนจากฝูงชน เอาล่ะคุณสามารถเดินช้าๆได้เลยฉันจะให้เวลาคุณสิบนาทีไปเอาจดหมายพวกเราทุกคนจะรอคุณเฉียวเหมยพูดพร้อมกระดาอก เฉียวเหมยรู้ว่าเฉียนเอ๋อจะไม่สามารถผลิตจดหมายได้เป็นไปไม่ได้ที่เซี่ยเจ๋อจะเขียนเรื่องแบบนี้ถึงเฉียนเอ๋อถ้าพวกเขามีความรู้สึกต่อกันจริงๆเรื่องคงเกิดขึ้นไปนานแล้วไม่จำเป็นต้องรอจนถึงตอนนี้เมื่อทุกคนไม่ใช่เด็กแล้ว นอกจากนี้ด้วยอารมณ์ดื้อรั้นของเซี่ยเจ๋อไม่มีทางที่เขาจะยอมแพ้หากต้องการแต่งงานกับใครสักคนจริงๆเฉียนเอ๋อไม่มีหลักฐานอยู่ในมือของเธออย่างแน่นอน เฉียนเอ๋อจ้องเฉียวเหมยด้วยสายตาคมกริบหวังว่าเธอจะหั่นเฉียวเหมยเป็นชิ้นๆเกิดอะไรขึ้นสิบนาทีไม่พอเหรอหรือไม่มีจดหมายแบบนั้นจริงๆหรือคุณไม่สามารถเลียนแบบลายมือของเซี่ยเจ๋อได้ภายในสิบนาทีเฉียวเหมยมองไปที่เฉียนเอ๋ออย่างอยากรู้อยากเห็น นั่นสิ ดูเหมือนเธอจะไม่มีหลักฐานจริงๆเธอแค่พูดอวดที่นี่ เมื่อเพื่อนบ้านเห็นว่าเฉียนเอ๋อดูกระวนกระวายเพียงใดพวกเขาก็พอจะเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหากจดหมายเป็นของจริงไม่ใช่แค่เฉียนเอ๋อที่จะรีบกลับบ้านไปเอาจดหมายมาเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอและสิ่งที่เธอมักจะพูดนั้นเป็นความจริงแม้แต่เจ้าหนีแม่ของเธอก็ยังจะทำเช่นเดียวกัน ยิ่งกว่านั้นเธอคงไม่รอจนถึงตอนนี้หากเธอได้รับสัญลักษณ์แห่งความรักจริงๆเธอคงเอามันออกมาและเผยแพร่ต่อสาธารณะไปนานแล้ว ฉัน ฉันแค่ลืมว่าวางไว้ที่ไหนฉันต้องค้นหามัน ฉันเอามันมาให้เธอได้อย่างแน่นอนเฉียนเอ๋อพูดขณะที่เธอมองไปที่เฉียวเหมย โอ้คุณไม่ได้บอกว่าจดหมายของเซี่ยเจ๋อมีค่ามากสำหรับคุณเหรอทำไมตอนนี้หาไม่เจอแล้วล่ะเฉียวเหมยแซงทำเป็นมองเฉียนเอ๋อด้วยความสับสน เมื่อเจ้าหนีเห็นว่าเฉียวเหมยก้าวร้าวเพียงใดและเฉียนเอ๋อไม่สามารถพูดอะไรเพื่อหักล้างหล่อนได้เธอจึงลุกขึ้นยืนเพื่อลูกสาวของเธอและพูดว่าก็แล้วแต่เธอว่าจะเชื่อหรือไม่เสี่ยวเอ๋อไปกันเถอะ ช่อง Mass Fiction ตอนที่สองร้อยยี่สิบการตั้งครรภ์ถูกค้นพบ เจ้าหนีคว้าเฉียนเอ๋อและหันหลังกลับแต่มีเพื่อนบ้านมากมายอยู่รอบตัวพวกเขาและพวกเขาก็ถูกล้อมรอบ โอ้คุณตั้งใจจะจากไปถ้าคุณกลับไปตอนนี้คุณอาจผลิตจดหมายเป็นปึกๆในวันพรุ่งนี้คุณอาจพูดได้ว่าพ่อของเซี่ยเจ๋อเขียนถึงคุณเฉียวเหมยถอนหายใจและพูดต่อใครจะไปรู้ว่าคุณแอบซ่อนสมุดบันทึกของเซี่ยเจ๋อไว้และคุณอาจเลียนแบบลายมือของเขาได้เนื่องจากคุณคิดถึงเขามากคุณต้องจ้องมองสิ่งของของเขาในขณะที่คิดถึงเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เฉียนเอ๋อไม่ได้พูดอะไรเพราะเฉียวเหมยตอกตะปูที่หัวแม้แต่เจ้าหนีก็ดูอายเล็กน้อยเจ้าหนีเป็นคนที่มักจะทำความสะอาดห้องที่บ้านและก่อนหน้านี้เธอเคยเห็นสมุดบันทึกของงอเซี่ยเจ๋อที่เฉียนเอ๋อเก็บไว้นอกจากนี้ยังมีสมุดบันทึกหลายเล่มไม่ใช่แค่เล่มเดียวและเฉียนเอ๋อยังมีเครื่องเขียนที่ใช้แล้วของเซี่ยเจ๋อเก็บไว้ด้วย เฉียวเหมยสามารถเดาได้อย่างคร่าวๆว่าเฉียนเอ๋อกำลังคิดอะไรเพียงแค่มองไปที่เธอเธอเคยเป็นทนายความมาก่อนและเคยเห็นการลอกเลียนแบบลายมือมาแล้วหลายครั้งแม้ว่าเทคโนโลยีจะยังไม่ก้าวหน้ามากนักในช่วงเวลานี้แต่ด้วยการฝึกฝนและการทำงานอย่างหนักมันก็เป็นไปได้ที่ลายมือสองชุดจากคนสองคนที่ต่างกันจนแทบแยกไม่ออก เด็กคนนี้กลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไรยายแก่ในฝูงชนพูดอย่างเสียใจ ทำแบบนี้ได้ยังไง เธอมีลูกเล่นมากมายจริงๆเธอกลายเป็นคนชั่วร้ายได้อย่างไร เฮ้อเสี่ยวเอ๋อคนเก่าเคยเป็นคนดีมากดูเธอตอนนี้ เฉียนเอ๋อได้ยินเสียงต่างๆในฝูงชนที่พูดถึงเธอเธอเคยชินกับการที่ทุกคนด่าว่าเธอแต่ตอนนี้มีคนสงสารเธอจริงๆคนส่วนใหญ่ในฝูงชนที่รู้สึกเสียใจต่อเฉียนเอ๋อคือคนชราที่เฝ้าดูเธอเติบโตพวกเขารู้สึกว่าเฉียนเอ๋อในปัจจุบันตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์และมันเป็นโชคชะตาที่เล่นตลกกับเธอ คุณคิดว่าเธอน่าสงสารแล้วเซี่ยเจ๋อและภรรยาของเขาไม่น่าสงสารเหรอจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผู้บังคับบัญชาของเซี่ยเจ๋อได้ยินข่าวลือและรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับตัวของเซี่ยเจ๋อจากนั้นอาชีพของเซี่ยเจ๋อจะถูกทำลายชายชราถือไม้เท้าตะโกนด้วยความโกรธจากในฝูงชน หลังจากที่เขาพูดทุกคนก็ครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งเมื่อเทียบกับเฉียนเอ๋อพวกเขารู้สึกว่าเซี่ยเจ๋อเป็นเด็กที่แสดงสัจจะมากที่สุดในบริเวณนี้ถ้าเซี่ยเจ๋อไม่สามารถเป็นทหารหรือเลื่อนตำแหน่งได้เพราะข่าวซุบซิบทั้งหมดนี้มันมากเกินไปจริงๆถูกต้องมันไม่ง่ายเลยสำหรับเซี่ยเจ๋อเป็นเพราะภรรยาของเซี่ยเจ๋อมีหลักการสูงและคอยจับตาดูภาพรวมเธอจึงไม่อยากโต้เถียงกับคุณคุณคิดว่าคุณเป็นใครคุณยังพูดเรื่องไร้สาระที่นี่ เพื่อนบ้านหญิงชราถมน้ำลายลงบนพื้นอย่างโกรธจัดและพูดกับเฉียนเอ๋อ เฉียวเหมยยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อเห็นทุกคนแสดงความใส่ใจและห่วงใยเซี่ยเจ๋อ รอยยิ้มหวานของเธอทำให้ผู้คนรู้สึกมีความสุขเมื่อได้เห็นทุกคนชอบเซี่ยเจ๋อมากและตอนนี้ทุกคนก็แสดงความรักต่อภรรยาของเขา เฉียวเหมยรู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยหลังจากยืนเป็นเวลานานเธอไม่ได้พักผ่อนมาทั้งวันเธอลูบเอวของเธอเพื่อพยายามบรรเทาความเจ็บปวด โอ้ภรรยาของเซี่ยเจ๋อคุณกำลังตั้งครรภ์เพื่อนบ้านหญิงชรากล่าวด้วยความประหลาดใจ บริเวณนี้เต็มไปด้วยแพทย์และเป็นเรื่องง่ายสำหรับพวกเขาที่จะบอกได้ทันทีว่าเธอท้องจริงหรือไม่ก่อนหน้านี้พวกเขาต่างจ้องมองไปที่เฉียนเอ๋อ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้สังเกตเฉียวเหมยอย่างใกล้ชิด เมื่อเธอมาถึงครั้งแรกเธอแต่งตัวเรียบง่ายและถูกปกคลุมด้วยฝุ่นและสิ่งสกปรก ดังนั้นจึงไม่มีใครสนใจเธอมากนัก ตอนนี้เธอสวมชุดคลุมท้องที่สง่างามพวกเขาสามารถเห็นส่วนนูนที่ท้องของเฉียวเหมยได้อย่างชัดเจน เฉียวเหมยหน้าแดงและพยักหน้าด้วยความลำบากใจความโกรธบนใบหน้าของทุกคนหายไปอย่างรวดเร็วนี้เป็นข่าวที่น่ายินดี เฉียวเหมยจับท้องของเธอแล้วพูดว่าน่าจะประมาณสามเดือนค่ะ ดีจัง เพื่อนบ้านมองไปที่เฉียวเหมยด้วยรอยยิ้มกว้าง เมื่อเฉียนเอ๋อได้ยินว่าเฉียวเหมยท้องเธอพูดอย่างโมโหว่า เธอท้อง เฉียวเหมยถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัวเมื่อมองเห็นว่าเฉียนเอ๋อเกือบจะเป็นบ้าดูเหมือนว่าเฉียนเอ๋อจะมีปัญหาทางจิตจริงๆ ทุกคนยืนต่อหน้าเฉียวเหมยอย่างตั้งใจเพื่อปกป้องเธอพวกเขากังวลว่าเฉียนเอ๋อจะเป็นบ้าและต้องการทำร้ายเฉียวเหมยหากมีอะไรเกิดขึ้นไม่มีใครสามารถรับผิดชอบได้ ใบหน้าของเจ้าหนีก็เต็มไปด้วยความไม่เชื่อเช่นกัน เธอมองไปที่เฉียวเหมยอย่างเย้ยหยันและพูดว่าอย่าบอกนะว่าหล่อนใช้เล่ห์เหลี่ยมที่น่ารังเกียจกับเซี่ยเจ๋อเพื่อให้ตัวเองท้อง เมื่อเฉียนเอ๋อได้ยินสิ่งที่เจ้าหนีพูดดวงตาของเธอก็เป็นประกาย เนื้อหาในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการสนับสนุนทางช่องสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ แล้วในตอนนี้ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เกินสามร้อยไลค์และก็คอมเมนต์ให้เกินสามสิบคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ